ก็ค่อนข้างพอใจนะคะ รู้สึกตีหลายกรีนกว่าที่คิดถึงอาจจะมีได้ไม่ค่อยมั่นใจ driver บ้างในบางช็อตมีตี วันนี้รู้สึกมีแค่ สิบเอ็ด แฟร์เวย์ค่ะ แต่ก็ค่อนข้างพอใจกับเหล็กที่สามารถแก้กลับขึ้นมา on green ได้ค่ะ ก็วันนี้มี สิบสี่ กรีนค่ะ ก็ค่อนข้างโอเค แต่อาจจะมีบางหลุมที่ตีเหล็กไปไม่ค่อยดีก็มี on ไกลหน่อย แต่ก็รู้สึกว่าก็มีโอกาสได้ทำเบอร์ดี้เยอะอยู่ ก็คิดว่าวันนี้พัตเตอร์ช่วยไว้เยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าไอ้หลุมที่ตีไม่ on แล้วชิปเข้าไปก็เก็บได้หมดเลย ก็รู้สึกว่า เอ่อค่อนข้างมั่นใจในพัตต์มากขึ้นก็ค่อนข้างตามเป้าค่ะ เพราะวันนี้ที่จริงตอนก่อนออกก็มีคุยกับโปร วันนี้โปรมาดูอะค่ะว่าเล็งไว้ หกสิบเก้า หรือว่าต่ำกว่า วันนี้จบ หกสิบแปด ก็ค่อนข้างพอใจค่ะเอ่อ อากาศก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้ทุกวันนะคะ ก็ตั้งใจว่า อาจจะต้องกินน้ำมากขึ้นในช่วงบ่ายค่ะ เพราะเมื่อเช้าตอนออกไปแรกๆก็รู้สึกว่า dehydrate นิดหน่อยค่ะ ก็เลยต้องอัดพวกเกลือแร่เข้าไปเยอะขึ้น ก็คิดว่าจะพยายามดูแลร่างกายมากกว่านี้ แล้วก็จะเล่นตาม game plan ค่ะ อาจจะมีไปปรับ driver ปรับเหล็กบ้างนิดหน่อยค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ ไม่ตอนแรกไม่ได้คิดว่าวันธรรมดาจะมีคนมาดูเยอะขนาดนี้ค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่มีคนมาดู แล้วก็มีคนมาเชียร์ให้กำลังใจพวกเราค่ะ ซีซั่นนี้นะคะก็ตั้งใจว่าจะ enjoy moment มากขึ้นค่ะ จะเล่นให้สนุกมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีการ take break มากกว่าซีซั่นที่แล้ว เพราะอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปซีซั่นที่แล้วแข่งเยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่า physically แล้วก็ mentally เหนื่อยมากค่ะ ปีนี้ก็จะ plan ให้ดีขึ้นเพื่อที่จะได้ fresh ในทุกทัวร์นาเมนต์ที่ลงแข่งค่ะ